เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผมได้รับฟังมาจากแม่ผมอยู่เช่นเดิมโดยครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวของบุคคลที่สังคมทั่วไปเรียกว่าคนบ้าโดยคนบ้านี้เป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้านแทบทุกคนแม่ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนอกจากชีวิตประจำวันที่ดำเนินไปตามกฎของธรรมชาติแล้วการตายและเรื่องราวหลังจากนั้นก็เป็นที่จดจำไม่แพ้กันเรียกว่าแม้จะลาโลกไปแล้วแต่ก็ยังคงความมีตัวตนไว้อยู่จนยากจะลบเลือนออกจากความทรงจำของใครหลายๆคน มึงจำป้าห้อยได้ไหม แม่ผมถามขณะที่เลื่อนจานใส่ขนุนของโปรดมาให้ ป้าห้อยอืมอ๋อจำได้จำได้ ผมตอบพลางยัดขนุนที่เนื้อแสนแน่นและรสชาติแสนหวานใส่ปากอย่างสบายอารมณ์ มึงรู้ไหมป้าห้อยแกเฮียนมาก คำพูดของแม่ทำเอาผมหยุดสวาปามของโปรดทันที ป้าห้อยเป็นหญิงชราซึ่งมีอายุราวๆหกสิบปลายๆถึงเจ็ดสิบต้นๆนั่นคือตัวเลขบอกว่าแกอยู่และผ่านอะไรอะไรบนโลกใบนี้มานานแค่ไหนและนั่นคือตัวเลขสุดท้ายก่อนที่แกจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแม่ผมเล่าว่าเมื่อก่อนป้าห้อยแกเปิดร้านขายของชำซึ่งถือว่าเป็นร้านที่มีความใหญ่โตพอประมาณร้านของแกมีของมากมายหลากหลายมาจำหน่ายทั้งของใช้ที่แสนจะโบราณจะมีขายก็แค่ร้านของแกเท่านั้นจนไปถึงขนบขบเคี้ยวที่ทันสมัยแต่แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของแกป้าห้อยปิดร้านแล้วกลายเป็นคนจิตไม่ปกติไปเที่ยวเดินเร่ร่อนทั้งวันจนใครต่อใครต่างก็เรียกแกว่าคนบ้า ป้าห้อยจะแต่งกายด้วยชุดขาวราวกับคนที่บวชชีพราหมณ์แกจะโกนผมจนเกลี้ยงเกลา และเที่ยวเดินไปเดินมาเข้าออกตามซอกตามซอยในหมู่บ้านแต่ที่เป็นเส้นทางและกิจวัตรเดิมที่แกกระทำเป็นประจำและกระทำในช่วงเวลาเดิมของทุกๆวันคือการขนเอาเศษใบไม้ใบหญ้าแบกขึ้นบ่าเอาไปสุมไฟเผาที่ลานกว้างหน้าบ้านของแกแกจะเดินเข้ามาในซอยบ้านผมเวลาประมาณบ่ายๆเดินตัดลัดเลาะไปตามป่าตามหลังบ้านคนโน้นคนนี้เพื่อที่จะทะลุไปจนถึงสวนของแก แกมีสวนกล้วยติดอยู่กับศาลปู่หลังบ้านของผมครับในทุกๆวันแกจะแบกไม้ข่านที่มีใบกล้วยแห้งและเศษกิ่งไม้ขึ้นบ่าเดินตุปัตตุเปท่อมๆไปตามทางด่านที่แกเดินจนใบไม้ใบหญ้าราบลู่โล่งเตียนจากนั้นก็ข้ามถนนเส้นเล็กๆไปยังเมรุเผาศพและเดินตัดผ่านป่าช้าเพื่อข้ามถนนใหญ่และก็จะถึงที่หมายคือบ้านที่เคยเป็นร้านขายของชำของแก เวลาหกโมงเย็นของทุกวันผู้คนที่สัญจรไปมาผ่านทางนั้นจะเห็นควันไฟที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ถูกแสงตะวันสีแดงฉาบทับและตัดกับปุยเมฆสีขาวมนข้างๆกองไฟจะมีหญิงชราในชุดขาวนั่งเอาไม้เขี่ยเศษขยะให้เข้าไปรวมกันในกองไฟ จนถูกมอดไหม้เหลือเพียงขี้เถ้าดำๆรอจนกระทั่งไฟก้อนนั้นดับสนิทแกจึงจะกลับเข้าบ้านไป และกลับออกมาใหม่ในวันรุ่งขึ้นพอฟ้าสางแกก็ดำเนินชีวิตแบบเดิมๆเหมือนทุกๆวันชีวิตของแกดำเนินไปแบบนี้จนกระทั่งวันนั้นวันสุดท้ายที่ป้าห้อยจะมีชีวิตอยู่บนโลกป้าห้อยถูกรถชนเสียชีวิตคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะที่ป้าห้อยแกแบกสิ่งของที่จะเอาไปเผาข้ามถนนใหญ่รถคันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็วสูงจากด้วยความประมาทหรือชะตากรรมที่น่าเวทนาของป้าห้อยทำให้ผีสางนางไม้สงสารจึงปลดปล่อยให้พ้นทุกข์รถคันนั้นชนป้าห้อยจนร่างกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตรตามระเบียบครับรถคันนั้นแล่นจากไปอย่างไม่ใยดีปล่อยให้ร่างของป้าห้อยนอนหายใจรวยรินและสิ้นใจไปในที่สุดการตายของป้าห้อยเป็นที่รู้กันว่าคนทั่วไปจะเรียกว่าตายโหง แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาคือความเหี้ยนแบบจัดหนักด้วยว่าขณะที่แกยังมีชีวิตอยู่แกก็สติสตังไม่สมประกอบจนชาวบ้านและเด็กๆพากันกลัวอยู่แล้วแต่นี่แกกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าผีคงไม่ต้องบอกนะครับว่าความน่ากลัวของแกจะอัปเกรดขึ้นไปเป็นระดับไหน คนแรกที่โดนคือพี่เอ๋พี่เอ๋ในขณะนั้นเป็นวัยรุ่นวัยคะนองทุกวันแกจะบิดมอไซค์คู่ใจไปดื่มเหล้าตามบ้านเพื่อนพอดึกๆก็เมาแอขี่รถปัดซ้ายปัดขวากลับบ้านคืนนั้นเป็นคืนแจ็คพอตที่ทำให้หนุ่มวัยซ่าเลิกดื่มสุราไปตลอดชีวิตพี่เอ๋ขี่รถของแกมาตามปกติพอถึงจุดเกิดเหตุตรงที่ป้าห้อยแกตาย ไปไหน เสียงใครสักคนถามขึ้นจนพี่เอ๋แกแปลกใจ จึงจอดรถแล้วหันมองหาที่มาของเสียงแต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าพี่เอ๋ก็คิดว่าแกคงเมาจนหูเพี้ยนจึงตั้งใจจะขี่รถต่อไปแต่แล้วไปไหน จะไปไหน ทีนี้แกแน่ใจแล้วล่ะครับว่าไม่ได้หูฝาดพี่เอ๋ดับเครื่องทันทีแล้วร้องถามออกไป ใครใครวะ แกตะโกนถามเพราะตอนนั้นคิดว่าคงจะเป็นใครสักคนที่แกล้งแกแน่ด้วยดีกรีที่กระโดกไปเยอะพอสมควรเรื่องผีเรื่องสางจึงไม่ได้อยู่ในหัวเลือดทุกหยดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวมันเดือดปุดๆพร้อมบวกทันทีพี่เอ๋มองหาอยู่สักพักใหญ่ด้วยไฟหงุดหงิดที่เริ่มเผาผลาญแกลงไปยืนเท้าสะเอวตัวโยกเล็กน้อยเพราะความเมา และเริ่มด่าทอออกมา ใครใครวะออกมาคุยกันหน่อยดิเล่นแบบนี้เจอหน้ากูจะตบให้คว่ำ เมื่อมีคนถามหาเจ้าของเสียงปริศนาจึงปรากฏตัวพี่เอ๋เล่าว่าแกเห็นใครคนหนึ่งในชุดขาวเดินข้ามถนนจากฝั่งตรงข้ามที่เป็นป่าช้าพอมาถึงเส้นกลางถนนจู่ๆก็เกิดเสียงดังโครมแล้วร่างนั้นก็ลอยละลิ้วปิวละล่องหล่นตุ๊บลงตรงพงหญ้าข้างทางแค่นั้นก็น่าจะทำให้อึ้งพออยู่แล้วร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้นอย่างยากลำบากมีเสียงกรอบแกรบเหมือนกระดูกหักพอยืนได้ร่างนั้นก็วิ่งออกไปกลางถนนแล้วก็เกิดเสียงโครมขึ้นอีกครั้งแล้วร่างนั้นก็ลอยขวางแล้วก็ตกลงมาที่เดิมสักพักก็ลุกขึ้นและทำแบบเดิมอีกพี่เอ๋ยืนมองร่างนั้นวิ่งให้ความว่างเปล่าชนนับสิบครั้งจนแกฉี่แตกเต็มกางเกงอยากจะหนีก็หนีไม่ได้ขาตายครับนาทีนั้น ไปไหนไปด้วยกันไหมไปอยู่ด้วยกันนะ นั่นคือประโยคสุดคลาสสิกที่เรียกสติพี่เอ๋ซึ่งล่องลอยเคว้งคว้างให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวพี่เอ๋ออกวิ่งทันทีไม่เหลียวหลังแต่ด้วยความมืดและความที่แกวิ่งแบบไม่คิดชีวิตทำให้แกไม่ทันระวังรถยนต์ที่จู่ๆก็โผล่มาจึงชนแกอย่างแรงพี่เอ๋สลบทันที พี่เอ๋ฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลสรุปอาการโดยรวมขาหักสองข้างสี่ท่อนเรื่องราวที่เจอมาถูกถ่ายทอดเมื่อพี่เอ๋แกมีสติครบถ้วนแล้วจากนั้นก็อย่างที่รู้กันแหละครับเรื่องราวความเฮี้ยนแบบเอาตายของป้าห้อยจึงถูกกระพือจนลือกระฉ่อนไปทั่วไหนจะคนขับรถบรรทุกที่จอดพักนอนตรงศาลาริมทางหลังวัดท่ามกลางแสงสลัวยามเย็นย่ำจนใกล้ค่ำด้วยรถราที่แล่นไปมาจึงไม่ได้ทำให้คนขับรถคนนั้นกลัวแม้จะนั่งพักอยู่ใกล้ป่าช้าในขณะที่ติดเตาตั้งหม้อเพื่อทำอาหารอยู่นั้นจู่ๆก็มีหญิงชราสวมชุดขาวตัด skinhead มานั่งจ้องตาเขม็งหญิงชรานั่งนิ่งมองไฟในเตาแก๊สไม่พูดไม่จาไม่ทักทายพอคนขับรถบรรทุกเอ่ยทักหญิงชราคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาหายไปแบบแวบหายไปเลยที่นี้ก็บันเทิงสิครับแหกปากร้องลั่นว่าผีหลอกวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านหน้าตาเหลือหราหัวกระเซาะกระเซิงจนชาวบ้านต้องจับตัวไว้เมื่อตั้งสติได้ก็เล่าให้คนที่ช่วยเหลือฟังทุกคนที่ได้ยินต่างก็บอกกันว่านั่นคือป้าห้อยหญิงชราที่สติไม่ดีที่เสียชีวิตตรงจุดนั้น อีกหนึ่งเคสก็คือคนที่มีบ้านเรือนอยู่ในละแวกนั้นบางคืนจะเห็นเป็นเงาดำๆที่แค่มองก็จำได้ว่าคือป้าห้อยเดินไปเดินมาเข้าออกบ้านของแกบางครั้งก็นั่งยองๆตรงจุดที่แกเคยเผาขยะบางครั้งก็ลุกไปยืนทำท่าเหมือนจะข้ามถนนแต่ลังเลอยู่แล้วสักพักก็หายไป เหล่าแม่ค้าตลาดเช้าเองก็โดนเช่นกันเข็นรถเตรียมเอาของไปขายที่ตลาดเดินเดินอยู่ก็เห็นว่ามีคนเดินนำอยู่ด้านหน้าไม่ไกลนักพอถึงตรงที่ไฟสว่างร่างนั้นก็หายไป พอไฟสลัวก็เห็นร่างนั้นปรากฏตัวขึ้นอีกเพ่งมองดีๆจึงเห็นรายละเอียดชัดเจนจากทรงผมท่าทางการแต่งตัวทุกอย่างชี้ชัดว่าเป็นป้าห้อยแน่นอนเมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ตบเกียร์ต่ำสับตีนแตกเข็นรถแบบ high speed แซงผีวิ่งตรงเข้าตลาดพอไปถึงก็หอบแหกๆจนหายเหนื่อยจึงแหกปากว่าผีหลอกเป็นที่โกลาหลวุ่นวายกันเลยล่ะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่ผมโดนมากับตัวครับด้วยความที่แม่ผมเป็นแม่ค้าท่านจะต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมของไปขายที่ตลาดพอสายๆก็กลับเข้าบ้านเคลียร์ของเรียบร้อยก็ไปนอนพักที่ศาลาปู่นั่นแหละครับเพราะอากาศที่นั่นเย็นสบายตกบ่ายก็ตื่นและเตรียมตัวไปขายของรอบเย็นเป็นแบบนี้ทุกวันแต่วันนั้นคงจะตกข่าวสวยขณะที่แม่ผมนอนหลับอย่างสบายอารมณ์อยู่นั้นจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครมาคร่อมร่างอยู่พอลืมตาขึ้นก็พบว่าป้าห้อยค่อมร่างไว้และยิ้มให้แม่ผมตกใจจนแทบบ้ากลัวสุดขีดแต่ร้องไม่ออก ลุกเถอะแม่ไอ้หนู ลุกได้แล้วลุกไปขายของเอาให้ยายห้าบาทเด้อยายหิว แล้วป้าห้อยก็กระโดดลงจากศาลวิ่งหายเข้าไปทางสวนของแกแม่ผมก็วิ่งครับวิ่งกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิตพอมานั่งสงบสติอารมณ์ได้ก็นึกสงสารป้าห้อยแกคงจะหิวเพราะไม่มีใครทำบุญให้จึงได้มาเอากับแม่ที่เมื่อก่อนเห็นกันบ่อยแม่ผมขายข้าวเหนียวนึ่งครับพอแม่ไปถึงร้านก็เอาข้าวเหนียวกับไก่ย่างที่ซื้อจากแม่ค้าร้านข้างๆใส่จานพร้อมกับน้ำขวดหนึ่งจุดธูปแล้วบอกว่าให้ป้าห้อยนะมากินเถอะจะได้ไม่หิวเชื่อไหมครับทุกวันแม่ผมขายไม่เคยหมดแต่วันนั้นขายหมดตั้งแต่บ่ายสามเลยหลังจากวันนั้นแม่ผมก็ทำแบบเดิมบางวันก็มีขนมบ้างน้ำหวานบ้างแกก็ขายดิบขายดีเลยทีเดียวขายหมดตั้งแต่ยังไม่ค่ำจากตอนแรกที่แม่กลัวป้าห้อยกลายเป็นว่าตอนนี้นึกรักเหมือนแกเป็นญาติแท้ๆเลยล่ะครับส่วนเรื่องความเฮี้ยนนั้นก็มีมาให้ได้ยินบ้างแบบประปราย ก็ถ้าทำบุญกับคนแล้วมันไม่ขึ้นทำกับผีดีกว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่เนรคุณเรา แม่ผมบอก ทุกท่านครับชีวิตป้าห้อยนั้นผมก็ได้ยินมาว่าแกก็มีลูกมีหลานอยู่เหมือนกันและลูกหลานของแกก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยแกแต่อย่างใด พวกเขายังคงดูแลแกตามอัตภาพเพียงแต่ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเพราะถ้าลูกหลานทอดทิ้งแกคงอดอยากหิวโหยมากแน่นอนอันนี้ความคิดผมนะครับแต่จะอย่างไรก็ตามคนเราเมื่อถึงที่ตายไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดในโลกานี้ย่อมหนีไม่พ้นเงื้อมมือมัจจุราชตัวป้าห้อยที่เดินแบกเศษกิ่งไม้ใบหญ้าข้ามถนนไปมามาเป็นแรมปีไม่เคยมีว่าแกจะโดนรถเล็กรถใหญ่เฉี่ยวชนแต่วันนั้นวันที่ดวงแกถึงที่แกจึงจากไปด้วยอุบัติเหตุอันน่าเศร้าทุกวันนี้เรื่องราวของแกก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนแก่และคนรุ่นผมที่เมื่อสมัยละอ่อนเมื่อได้ยินว่าป้าห้อยมาก็จะพากันวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนทั้งที่แกไม่เคยทำอะไรให้วันนี้พอมานึกย้อนไป ก่อนนึกสงสารแกจับใจเหมือนกันทั้งที่แกก็อยู่ของแกดีๆแต่ไม่รู้ว่าใครเอาความคิดแบบนี้มาฝังหัวพอเห็นแกเดินมาแต่ไกลก็พากันวิ่งหนีกลัวแกจะเอาไปฆ่าหมกป่าส่วนเด็กๆสมัยนี้ไม่มีใครรู้เรื่องแล้วล่ะครับ คนบ้าคนสติไม่ดีคนที่มีความทรงจำเลอะเลือนไม่ใช่คนที่น่ารังเกียจเขาเหล่านั้นอาจจะพบเจอเรื่องราวใดๆที่ทำให้จิตใจกระทบกระเทือนขั้นรุนแรงร่างกายจึงตอบสนองด้วยการปิดกั้นความนึกคิดพาให้จิตใจอันบอบช้ำหลุดพ้นจากสิ่งแวดล้อมที่เผชิญอยู่สุดท้ายเมื่อร่างกายไร้สติมาควบคุมจึงกลายเป็นคนที่เราๆท่านๆเรียกแทนพวกเขาสั้นๆว่า คนบ้า ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ต้องการคำคำนั้นผมว่านะครับถ้าเป็นไปได้คงไม่อยากมีใครตกอยู่ในสถานะเช่นนั้นหากทุกท่านพบเจอคนเหล่านี้ขออย่าแสดงท่าทีรังเกียจเดียดฉันจนออกนอกหน้าและขออย่าปลูกฝังความกลัวที่ไร้สาระแบบนี้ให้กับลูกหลานเลยล่ะครับถ้าคนเหล่านั้นเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ท่านเพราะเราไม่รู้อนาคตไม่แน่นอนครับอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าพวกเราอาจจะกลายเป็นคนบ้ากันก็ได้ผมไม่ได้แช่งนะครับแต่มันคือสัจธรรมของชีวิตส่วนผมถ้าย้อนเวลาไปได้คงไม่ทำแบบนั้นคงไม่กลัวและวิ่งหนีป้าห้อยเพราะเท่าที่ผมรู้แกเป็นคนดีคนหนึ่งเลยล่ะครับถ้าเราไม่อยากได้สิ่งใดเป็นการตอบแทนก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับใครเชื่อทิดนิ่มเถอะครับทิดนิ่มเรียนมา เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ